รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน หกสิบ ปี วัยอื่นสามารถดูได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องมีผู้ชมอย่างน้อย สอง คนขึ้นไปเพื่อป้องกันความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง โดยต้องดูอย่างมีวิจารณญาณในการรับชมและรายการนี้อาจจะมีคำหยาบคายบ้างเล็กน้อยหรือประพฤติไม่ถูกต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบและขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการสายโวยนะครับ episode ที่ เก้าสิบเอ็ด กับผม Domemie Siphraya เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ วันนี้รายการของเราจะมา reaction เพลง รู้ๆกันอยู่ประกอบซีรีส์เพราะเป็นวันศุกร์จากที่ผมได้เคย react ไปแล้วในตอนที่ เก้าสิบ นั่นเองนะครับ จากนักร้องสองคนนะครับ ดาวเหนือซึ่งรับบทเป็นดาวในเรื่องนะครับ ส่วนเกรซก็คือรับบทเป็นเกรซเก <coughs> รับบทรับบทเป็น เอ่อ รับบทเป็นนิวนะจ๊ะ เราก็จะมาชมกันเลย เราไม่ได้พูดทำเพลงอะไรมากเนื้อหา เราก็คุณไปดูกับอันนี้เพลงเองก็สิบเรามาเน้นเพลงนะจ๊ะ มันจะเป็นขนาดไหน
ไม่รู้เมื่อไรที่รอยยิ้มของเธอ มันเริ่มพิเศษกว่าใคร ก็เห็นกันอยู่ทุกวันไม่ใช่หรือไง ทำไมวันนี้ใจฉันเริ่มหวั่นไหวอาจเป็นเพราะอากาศมันร้อนที่ทำให้ฉันเริ่มเสียสติ หรือว่าเธอมีเวทมนต์อาจเป็นเพราะว่าใจแค่เหงาหรือแอร์มันหนาวอยากหาใครมากอดช่างมันเถอะเพราะแค่มองตาก็รู้รู้กันว่าคิดยังไง I will always be next to you ไม่ว่าวันที่ดีหรือว่าไม่ดี and you will always be next to me. Ooh, ah. I will always be next to you ไม่ว่าวันที่เสียใจหรือดีใจ And you will always be next to me. จ้าดาจ้า
อยากจะทักทักเธอไป แต่ก็กลัวมองว่าไม่ดีอยากจะพูด
อุ๊ยแรปด้วย
พูดออกมา แต่ก็ติดตรงที่เป็นพี่อยากจะใกล้ใกล้กับเธอทำได้เพียง follow ไอ จี
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กันมันก็ชอบฝันคิดไปไกล อาจเป็นเพราะอากาศมันร้อนที่ทำให้ฉันเริ่มเสียสติ หรือว่าเธอมีเวทมนต์ อาจเป็นเพราะว่าใจแค่เหงาหรือแอร์มันหนาวอยากหาใครมากอดช่างมันเถอะ เพราะแค่มองตาก็รู้รู้กันว่าคิดยังไง I will always be next to you ไม่ว่าวันที่ดีหรือว่าไม่ดี And you will always be next to me. Ooh, I will always be next to you ไม่ว่าวันที่เสียใจหรือดีใจ And you will always be next to me. Ooh, จ้าดาจ้าดาจ้าจ้าดานา Oh yeah.
แค่มองตา
จ้าดาจ้าดานา Oh ก็รู้รู้กัน
กี้ขออทันตภัยจำชื่อนิวต้องเป็นวินนะไม่ใช่นิว <laughs> สลับตัวอักษรขอโทษทีอทันตภัยเกตเป็นวินนะขอโทษเมื่อกี้ลืม ก็เพลงก็ดีนะผู้หญิงมันก็แบบปกติปกติเพราะผู้ชายมา อื้อหือสุด สุดมากเลย สุดมาก มากเป็นเพลงก็ค่อนข้างโอเคนะ ผู้ชายก็ตัดมาแรปแล้วก็พอรอบแรกมาแรปใช่ปะแล้วพอรอบสองมันก็มาแบบร้องคอ มันแสดงให้เห็นเลยว่า แต่มหิดลเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องการดนตรีอยู่แล้ว แต่นิเทศนี่ยังไม่ค่อยมีมาก แต่อ้อก็เก่งเหมือนกัน เออ ก็เหมือนแบบดีนะ เพลงดีทุกอย่างดีเลิศ เลิศเลิศเลิศสิบเต็มสิบเลยจ้า วันนี้เราไม่พูดเลยมาก ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายจะมีการวาร์ป ไอ จี ไว้ให้นะจ๊ะ จากมือถือ เดี๋ยวเราก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนที่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อยากจะทักทักเธอไป แต่ก็กลัวมองว่าไม่ดีอยากจะพูด พูดออกมา แต่ก็ติดตรงที่เป็นพี่อยากจะใกล้ใกล้กับเธอ ทำได้เพียง follow ไอ จี
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กันมันก็ชอบฝันคิดไปไกล อาจเป็นเพราะอากาศมันร้อนที่ทำให้ฉันเริ่มเสียสติ หรือว่าเธอมีเวทมนต์ อาจเป็นเพราะว่าใจแค่เหงาหรือแอร์มันหนาวอยากหาใครมากอดช่างมันเถอะ เพราะแค่มองตาก็รู้รู้กันว่าคิดยังไง I will always be next to you ไม่ว่าวันที่ดีหรือว่าไม่ดี And you will always be next to me. Ooh, I will always be next to you ไม่ว่าวันที่เสียใจหรือดีใจ